ที่ควันหลงนะคะเรียกว่าเก็บตกจากเวทีการขึ้นแสดงวิสัยทัศน์ครั้งแรกของคุณทักษิณชินวัตรกันหน่อยนะคะมีมีเรื่องหนึ่งมีช่วงหนึ่งที่พูดไปถึงปมประเด็นเรื่องของรถไฟฟ้าค่ะที่มีการทิศทิศทางว่าอาจจะมีการเวนคืนสัมปทานรถไฟฟ้า
ครับ
ยี่สิบ บาทนะคะหลายคนบอกว่าเนี่ยจะไปยึดคืนจากเอกชนหรือเปล่านะคะและเอกชนก็จะปั่นป่วนเนี่ยสุดท้ายจะเป็นยังไงใครจะได้ประโยชน์สูงสุดกันแน่เรื่องนี้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็ออกมาชี้แจงนะคะคำพูดของคุณทักษิณเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง สิงหาคมเรื่องนี้เนี่ยคุณสุริยะบอกว่า วิสัยทัศน์ของคุณทักษิณที่พูดเรื่องภาครัฐขอเจรจาเวนคืนสัมปทานรถไฟฟ้าที่ตอนนี้เอกชนรับไปบริหารจะเอาคืนกลับมาเป็นของรัฐบาลและจ้างเอกชนเดินรถแทนถูกมองไปในทางว่าอุ๊ยรัฐบาลจะยึดคืนสัมปทานจะกระทบตลาดหลักทรัพย์หรือไม่เรื่องนี้คุณสุริยะบอกว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดค่ะไม่ได้จะสื่อสารไปแบบนั้นเลยคุณทักษิณเนี่ยพยายามจะบอกว่าต้องการให้ประชาชนได้ใช้บริการรถไฟฟ้าในราคาถูกสอดคล้องกับนโยบาย
อืม
ยี่สิบ บาทตลอดสายโดยนโยบายนี้เนี่ยจะเดินหน้าต่อไปตามแผนนะคะส่วนย้ำว่าเรื่องจะไปยึดสัมปทานคืนเอกชนเนี่ยไม่มีหรอกถ้ารัฐบาลทำแบบนั้นน่ะต่อไปใครจะกล้ามาลงทุนค่ะ
การสื่อสารของท่านทักษิณในวันนั้นไม่ใช่สื่อในทำนองนี้เลย มันก็ทำให้ทาง คนที่ เกี่ยวข้องอยู่ทางผู้รับสัมปทานต่างๆก็เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ว่าเหมือนกับการที่จะไปรังแกเอกชนทำให้ ตลาดหลักทรัพย์เลย ของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เกิดความ ปั่นป่วนเราจะไปซื้อซื้อคืนมาโดยให้ราคาที่เป็นธรรม นะครับ แล้วรัฐจะได้มาสามารถกำหนดราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย ได้
นี่แหละค่ะใครจะไปทำแบบนั้นกันเล่านะคะเข้าใจกันไปผิดแล้วคุณสุริยะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยกระทรวงคมนาคมต้องศึกษาเรื่องการจัดตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานก่อนแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปเวนคืนรถไฟฟ้าของเอกชนที่ยังไม่หมดสัมปทานมาเป็นของรัฐบาลค่ะในราคาที่เป็นธรรมคือไม่ได้ยึดคืนนะซื้อคืนพอซื้อคืนกลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะจ้างเอกชนไปเป็นผู้เดินรถอีกต่อหนึ่ง
อืม
ตรงนี้แหละเอกชนจะไม่มีความเสี่ยงเรื่องของการเดินรถรัฐเองก็เป็นเจ้าของแล้วไงก็สามารถกำหนดราคาขั้นต่ำได้ดังนั้นประชาชนก็จะได้ใช้ในราคา
ครับ
ยี่สิบ บาทตลอดสายเลยนะคะส่วนเรื่องงบประมาณคลังก็ต้องไปศึกษารายละเอียดกันต่อละค่ะว่าจะทำแบบไหนให้เกิดการทำงานที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ชัดเจนเพราะกระทรวงการคลังเป็นหน่วยงานที่ต้องดูแลรับผิดชอบคาดว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวหลังแถลงนโยบายพรรคเพื่อไทยน่าจะมีความชัดเจนนะคะพอถามว่าเอาแบบนี้มันจะเป็นการใช้เงินซ้ำซ้อนไหมเนี่ย
อืม
คุณสุริยะบอกว่าเอาละสุดท้ายผลประโยชน์จะตกอยู่กับพี่น้องประชาชนแน่นอนนะคะและเงินที่มาส่วนหนึ่งก็มาจากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมรถติดซึ่งปัจจุบันเนี่ยในต่างประเทศเขามีการเก็บค่าธรรมเนียมเรื่องนี้แล้วนะ โดยจะมีการดำเนินการในพื้นที่ที่มีโครงข่ายรถไฟฟ้าสมบูรณ์แต่รถยังติดอยู่นี่แหละ
อืม
ไอการเก็บค่าเก็บค่าธรรมเนียมแบบใหม่เนี้ยมันจะช่วยแก้ปัญหารถติดได้อีกส่วนหนึ่งด้วยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่สำนักนโยบายและแผนงานขนส่งกำลังศึกษารายละเอียดนะคะคืออยู่ในขั้นตอนการศึกษาเท่านั้นนะคะตอนนี้ค่ะ
ครับ อืม คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของรถไฟฟ้านะ คุณกระแตท่านผู้ชม เรื่องของค่าทางด่วน อันนี้ประชาชนก็สะท้อนเหมือนกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะโทเวย์อ่ะ
อืม แพงมาก
เออ หลายคนบอกแพงมากจริงๆ ต้องไปแก้ปัญหากันนะครับ